สวัสดีครับผม พอดีวันนี้มีงานทำเบาะง่ายๆนะครับ เข้ามาหนึ่งชิ้นก็เลยอัดคลิปให้ดูนะครับผม วันนี้แค่อัดให้ดูนะฮะไม่ได้อัดไว้สอนทำเดี๋ยวถ้าใครสนใจจะทำจริงๆหรือยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ครับผม แล้วผมจะทำวิดีโอสอนแบบละเอียดอีกทีนึงนะ แต่ผมเองก็ยังทำไม่เก่งนะครับเพิ่งทำได้ปีกว่าๆ2 ปี แล้วปีที่แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำด้วยเพราะว่าไม่ค่อยสบาย ถ้าใครชอบใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับผม
อยากจะบอกแค่ว่า
I never ever took it easy. Pull me from here and bring me back again. Playing the classics, something romantic. Giving my all when I don't even have it. I always dreaming of a summer face, someone who feels like a holiday. But I'm pieces, barely believing, starting to think that I'm not forever. Until it can happen, so we could be together. You're my angel, angel, baby, baby, you're my angel, angel, baby, angel. Because when the sun shines, shines together, told you I'll be Ella, Ella, hey. Under my umbrella, Ella, Ella, hey. Stand under my umbrella, Ella, Ella.
ได้โปรดอย่ารีบร้อนใจไม่ใช่ว่าปีละหนเธอไม่ต้องรีบร้อนไปเอาแค่เขาเพิ่มอะไรก็ค่อยมาเจอฉันในงานในบ้านแต่ว่ามันคงสิดีกว่านี้ถ้าแฟนของน้องบอกมีขึ้นมากับอายกันพร้อมไป ฉันเป็นสิ่งงามแบบนี้จะเป็นจังใดก็
Playing no games, every word that I say is coming straight from the heart. So if you wanna lay in these arms, I'ma leave the door open. I'ma leave the door
วิตามินซีผสานไนอาซินาไมด์เข้มข้นสูง 3%ช่วยลดเลือนฝ้าแดดเหลือ 38%ช่วยลดเลือนจุดดำผิวหมองคล้ำใต้ตา 30
เรียบร้อยนะครับผม เบาะของฟีโน่นะครับโดนแมวข่วนมา เปลี่ยนผ้าอย่างเดียว250 บาทนะครับ นี่ฮะ วิดีโอนี้ผมทำให้ดูนะ ว่าทำประมาณไหน ไม่ได้สอนให้ทำ ว่าถ้าสอนก็จะบอกละเอียดกว่านี้แต่จากวิดีโอแล้วก็ น่าจะเห็นขั้นตอนการทำทุกขั้นตอนนะครับผม ว่าทำยังไงบ้าง พอดีนี่มันทำง่ายๆไง ไม่ได้ทำอะไรเยอะผมเลยถ่ายให้ดู นะครับผมเสร็จแล้วครับ นี่นะ ขอบคุณมากครับ